แล้วก็เป็นการสั่งสมความงามเนี่ยให้มันยิ่งใหญ่รุ่งเรืองเจริญก็คือไหว้บูชาบ่อยๆสำนึกระลึกรู้คุณคนบ่อยๆสำเนียกถึงบุญคุณของท่านผู้มีคุณบ่อยๆมันจิตใจเรามันจะละเมียดละไม อ่อนโยนเหมาะสมแก่การงานทีนี้จะฝึกจิตก็ง่ายอบรมจิตก็ไม่ลำบาก สั่งสมอบรมจิตตานุภาพหรืออนุภาพของจิตก็ไม่ยุ่งยากเกินไป มันทำอะไรมันก็ง่ายเหมือนกับถังขยะที่มันว่างๆแล้วมันสะอาดใส่น้ำดื่มก็ยังได้แต่ถังขยะที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยขยะใส่อะไรมันก็ไม่ลงไม่เข้า แล้วเราก็พยายามจะไปเรียกร้องเอาดอกไม้มาเสียบเอาน้ำหอมมาเทสุดท้ายมันก็คือถังขยะอยู่ดี มันไม่มีอะไรจะดีนั่นหมายถึงสำหรับคนที่ไม่รู้จักกราบไม่รู้จักไหว้ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณคนไม่รู้จักตระหนักถึงคุณของคน และท่านผู้มีคุณ แล้วก็อีกทั้งกตัญอกตัญญู อกตัญญูก็คือ ไม่ตอบแทนบุญคุณยังไม่ว่ายังทำร้ายทำลายอีกต่างหากเนี่ยเขาเรียกคนอกตัญญูไม่สำนึกบุญคุณคนก็ไม่เป็นไรแต่หาวิธีพร่องทำลายกับบุคคลผู้มีพระคุณเนี่ยเขาเรียกว่าคนอกตัญญูคนพันนี้เนี่ยฟ้าดินจะลงโทษธรณีจะสูบแผ่นดินจะสาปเหมือนกับพระเทวทัต ได้เป็นพระเทวทัตก็เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าบรรลุอภสมาบัติอภิญญาสมาบัติแปดก็เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ลาภสักการะก็เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า สุดท้ายก็คิดจะล้างผลาญพระผู้มีพระภาคเจ้า สุดท้ายก็เลยแผ่นดินรับ น้ำหนักของพระเทวทัตไม่ไหวมึงนี่หนักมากกูทนไม่ได้เลยต้องสูบลงใต้แผ่นดินซะ อย่างนี้เป็นต้น แต่คนอกตัญญูมีที่ ที่สุดของชีวิตที่ไม่สวยงาม คนอกตัญญูไม่สำนึกบุญคุณคนนี่มีที่สุดของชีวิตหรือว่าชีวิตสุดท้ายหลังความตายนี่ทุรนทุราย ไม่สวยงามไม่สุขสงบไม่ผ่อนคลายไม่โปร่งเบาสบาย ก็ขอขอบใจ แล้วก็อนุโมทนา แล้วก็ให้รักษาความงามอย่างนี้เอาไว้แล้วก็สอนลูกหลานสืบๆไปแต่ถ้าถามครูว่าได้อะไร ก็ได้ทำหน้าที่ ชีวิตหลวงปู่ขอเพียงได้ทำหน้าที่ทำภารกรรมที่พึงมีต่อพระศาสนาอย่างตรงต่อไปตรงมาอย่างซื่อตรงและซื่อสัตย์ก็ภูมิใจละแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว อ้ออย่าลืมไปซื้อวัดนะ ระวังจะประกาศขายวัดเดี๋ยวประกาศขายทางโทรทัศน์นี่ด้วย
เรื่องมลภาวะเป็นพิษใช่ไหม
ก็มันก็มลภาวะเป็นพิษแต่เมื่อเช้าเอ่อ อะไรอ่ะ ไอ้นั่นเข้ามาสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์มาสัมภาษณ์
ครับ
แล้วคำสัมภาษณ์คำหนึ่งเขาถามว่าท่านเป็นพระไม่รู้จักอดทนบ้างเลยเหรอ เราก็เลยบอกว่าไม่ทนจะอยู่มาได้ยังไงตั้งสองปีเนี่ย ก็เพราะว่ามันมันมาสองปีแล้วเราก็ทนมันมาตั้งสองปีแล้ว แล้วก็บ่นมาตลอด มันก็ไม่เห็นมีใครทำอะไร มันก็เรียกมันมาพูดคุยแล้วมันก็ยังไม่ทำอะไรสุดท้ายมันรำคาญมันซื้อไอ้เครื่องฟอกอากาศมาให้เราเครื่อง แล้วเราก็เลยบอกว่ากูไม่ต้องการเครื่องฟอกอากาศของมึงกูต้องการอากาศของกู อากาศที่กูเคยหายใจอยู่ตลอดเวลาอย่างสะดวกสบายแต่เวลานี้กูหายใจเข้าไปเนี่ยน้ำลายเค็มเลย น้ำลายเค็มปากขมอ่ะ เพราะฝุ่นละอองมันปลิวมาในอากาศเนี่ยแล้วทั้งกลิ่นทั้งอะไรไม่รู้กลางคืนนี่หายใจนอนนี่ถ้าเปิดหน้าต่างนี่ไม่ต้องนอนเลย ก็ต้องปิดอบอู้อยู่งั้นแหละเพราะมันก็จะส่งกลิ่น เพราะฉะนั้นไม่ทนจะอยู่มาได้ยังไงทั้งสองปีนี่สองปีนี้มันทนไม่ไหวแล้วก็กินยาจนตับจะทรุดอยู่แล้วตับจะเจ๊งอยู่แล้วเพราะว่าต้องกินยากดภูมิ แล้วเป็นแพ้ภูมิไอ้แพ้ไอ้ฝุ่นละอองเนี่ย มันก็ไม่ไหวแล้วอย่างนั้นก็ขายวัดเถอะ ไป ขออย่างเดียวคือบาตรใบหนึ่งกับจีวรผืนหนึ่งกูไปแล้ว เอาแค่นี้พอที่เหลือสนใจซื้อไหมล่ะ เราจะได้เป็นสมภารเขาบ้าง
โอ้โห ไม่ไหวอะครับ
ก็ประกาศขายนะจ๊ะช่วยบอกกันต่อๆใครสนใจจะซื้อขายสองอะ ขายสองพันสองพันล้าน อ๋อ วัดมีตั้งสองร้อยไร่ ลงทุนไปต้องกี่พันล้านแล้ว
ครับ
ขายถูกมากเขียนป้ายไว้ขายถูก
ขายพร้อมสมภารครับ เพราะมีคนซื้ออะไรประมาณเนี้ย
ฮะ
ซื้อหนึ่งเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ขายวัดด้วยขายที่ด้วยแล้วก็แถมสมภารอย่างเงี้ยมีคนซื้อ
มันจะขายไม่ออกอะไร มันจะทำให้ขายไม่ออกเลย
อย่าขายเลยครับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายเดี๋ยวก็มีคนเข้าไปช่วยกัน
อุ้ยถ้ามันขี้คลายนะมันคลายไปนานแล้วมันสองปีแล้ว ทนมานานตั้งสองปีกว่าแล้วนี่ยังดีนะมันไม่ใช่มีแค่โรงเดียว พอสองวันนี้มีมาเจรจาอีกโรงหนึ่งโรงทำหลอมหล่อเหล็กหล่อ อยู่ตรงข้ามหน้าวัดเลย กำลังถมที่กำลังจะลงเสา อบตคนเก่ามันเลวเลวเลวก่อนมันจะออกมันเซ็นอนุมัติเอาไว้โดยไม่ผ่านประชาวิจารณ์ แล้วเขาก็มาทำ แต่พอมาทำไอ้คนถมที่มันบอกว่าคุณไปขออนุญาตหลวงปู่ยัง เราก็เลยบอกทำไมต้องมาขออนุญาตกูกูไม่ใช่กรมกระทรวงอุตสาหกรรม เนี่ยสุดท้ายมันมาเจรจาบอกว่าคุณก็ทำไปสิแต่คุณต้องทะเลาะกับฉันจนวันตายอ่ะ เออถ้าคุณมีความสุขกับการที่คุณรวยบนความทุกข์ของชาวบ้านไอ้โรงหล่อเนี่ยโรงหล่อโลหะเนี่ยหล่อไอ้เหล็กหล่อเนี่ยมันมีสารไซยาไนด์สารตะกั่วสารสารพัดสารเนี่ย
ลงข้ามวันเลย
ที่ลอยระเหิดมาในในอากาศเนี่ยมันไม่มีกลิ่นแต่ไอ้นั่นน่ะตายเร็วสมัยก่อนนี้เคยมีเพื่อนไปทำงานโรงหล่อ สามเดือนเท่านั้นปอดเหลือเข้ากำมือ มันกัดหมดอะ ข้างในอะ แล้วเป็นโรงที่เขาบอกว่าเป็นโรงที่ไม่ทำข้างฝาด้วยเพราะว่าทำข้างฝามันอยู่ไม่ได้เขาเรียกว่าโรงละอะไรระบบเปิด
ครับ
ก็คือเราก็ต้องรับมันเต็มๆอ่ะถ้าลมมาก็รับก็บอกเอาเถอะถ้าอยากทำก็ เออ
เขาระบบเปิดหลวงปู่ก็ต้องระบบปิดนะ
ระบบหนีดิ หนีไปเลยบอกขายวัดแล้วทั้งนั้นคืนไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ต้องมาทนกับมันอีกเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายโรงที่จะมาโผล่ขึ้นอ่ะ เพราะว่าไอ้ไอ้ข้าราชการบ้านเรามันไม่มันมันเป็นคนไม่ใช่คนอ่ะมันเห็นแก่ปัจจัยเห็นแก่เงินเห็นแก่ซองอ่ะโดยไม่สนใจว่าชาวบ้านจะอยู่ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนมันได้เงินไปมันก็พอใจแล้ว มันอนุมัติปกติแล้วพวกนี้มันต้องขอมติชุมชนเนี่ยมันไม่ได้ขอ เมื่อสองปีที่แล้วมันสร้างอ่ะหลวงปู่ให้คนไปถามมันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นโรงงานนะ เขาบอกว่าเป็นโกดังเก็บ ทำไปทำมามันกลายเป็นโรงงานไปได้ไงก็ไม่รู้บอกเป็นโกดังเก็บสินค้าเก็บวัตถุดิบ นี่มันก็พ่นควันออกมาฟุ้งทั้งวันทั้งคืน วันที่แสดงธรรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแสบคอเลยล่ะ เหมือนกับกลืนน้ำลายอ่ะเหมือนกับกลืนกลืนไอ้กลืนกลืนไอ้ทรายเข้าไปอ่ะ คอนี่เป็นหลาเป็นเม็ดเลยเค็มอ่ะน้ำลายเค็มอ่ะปากขมน้ำลายเค็มเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินข้าวก็อิ่มแล้วเพราะเล่นลำกลางอากาศเนี่ยกินอาหารสัตว์กลางอากาศ เราไม่ไหวอย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วกูขายวัด ใครสนใจซื้อบอกนะจ๊ะ เอาแค่สองพันล้านอีอีซิมจะซื้อเหรอ
ออกความเห็นอ่ะให้ทนายความเขียนเรื่องให้ให้เรียบร้อยแล้วให้พวกเราเนี่ยเซ็นชื่อทุกคนเลยพอเราไปแล้วเราได้เขียนฝอยๆเนี่ย
ทนายใครอ่ะทนายมึงอ่ะ
ทนายที่เก่งๆอ่ะ
เออ
ผมรู้จักไหมล่ะ
เขาเรียกล่ารายชื่อหลวงปู่คล้ายๆแบบลงชื่อ
ใช่แล้วต้องเอาเราหลายๆคนแล้วก็ให้เขาเขียนให้ให้แต่ละคนเขียนเขียนไม่เป็นหรอก
อืมโยมอาตมาเป็นพระ อาตมาเป็นพระจะไปต่อล้อต่อเถียงต่อยตีกับชาวบ้านเขาได้ยังไงล่ะโยมแล้วทำไมมึงไม่ทำเองล่ะอีห่า
เสนอแนวคิดมาแล้วเพิ่งเสนอแนวคิดมา แต่น่าคิดนะน่าสนใจนะครับก็ลงลงชื่อดูเพราะว่าผมเห็น
เออ
ในโซเชียลเน็ตเวิร์กพวก Facebook อะไรเงี้ยผมเห็นทางญาติธรรมก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
เริ่มอะไร
เริ่มขึ้น
มันเริ่มขึ้นเพราะเห็นว่าฉันเขียนจะขายอะดิ
<laughs> ถูกครับ
ถ้าไม่เขียนขายมันก็ไม่ขึ้น
ก็เนี่ยก็ล้อผ่านสื่อเขาเรียกผ่านสื่อ
ผ่าน
แต่เดี๋ยวก็มีรายการพวกพวกชาวบ้านเดี๋ยวก็คงมีเข้าไปทำแหละฮะ
เมื่อเช้าก็ผ่านไปแล้ว ทำอะไร
ก็บอกบอกให้นักข่าวช่วยๆกันดูเดี๋ยวคงเข้าไปดู
โอ้ยยากคุณไปพึ่งพาอาศัยเขา
ต้องตีแผ่
อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน เออ เขาส่งไปตั้งแต่สมัยไหนแล้วสองปีที่ผ่านมาไม่รู้ฉันไม่ได้เขียนใครเขียนก็ไม่รู้มันก็ยังเฉยอยู่มันก็บอกมันปรับปรุงแล้วที่ตอนมันสร้างโรงงานนะหกเดือนเสร็จแต่เวลามันปรับปรุงมันใช้เวลาสองปีอ่ะฟังมันดูเลย มันก็อ้างว่าส่งไปงั้นนะมันไม่ได้ทำจริงแล้วแล้วเราก็ตายก่อนส่งเมื่อปีที่แล้วเด็กมาบวชเณรนะอยู่ไม่ได้ถึงเจ็ดวันเลยมันเป็นเผลอขึ้นทั้งตัวเลยเพราะเด็กมันเป็นโรคภูมิแพ้ฝุ่นละอองอย่างแรงเนี่ยจนแม่มันต้องเอาหมีสึกอ่ะมันจะหายใจไม่ออกอ่ะ หลวงตาที่วัดก็เป็นโรคภูมิแพ้หืดหอบ นอนหอบแหกแขกอยู่นั่นน่ะแล้วเราจะไปอยู่ได้ไงขาย ใครซื้อเห็นว่าธรรมกายเงินดีเพื่อไปบอกขายที เออ ขายสองพันละ
ขายแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่บ้านมึงเนี่ยไม่ไปอยู่ที่ไหน ไม่เกี่ยวอะไรกับกู เออ
คนตั้งเป็นพันเป็นหลายหลายพัน
อะไร
คนตั้งหลายหลายพันจะไปฟังธรรมที่ไหนอะ
เอาฟังแต่วิทยุ ไม่รู้ละขายเขียนป้ายไปแล้วสามป้ายตัวเบลอเลย ขายถูก
ไม่เคยได้ยินที่ไหนก็ขายก็ถูก
อ่า ก่อนให้ได้ยินซะสิมึงไม่เคยได้ยินกูเป็นคนทำอะไรไม่เหมือนใครอยู่แล้ว กูมัน perfect man ด้วย เออถ้ากูเหมือนใครกูคงไม่ใช่ perfect man หรอก คนก็มาถาม
ตกลงเดือดร้อนไหมครับเนี่ย
อ้าว เดือดร้อนนี่
<laughs> เห็นผมมีความสุขอย่างเลย <laughs> คือทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมจะให้ฉันคุณจะให้ฉันนั่งร้องห่มร้องไห้โยมจ๋าโยมจ๋าไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้ โอ้ยอย่างนี้น่าเอาขี้ปลาเลย
เอา
คนเรามันจะต้องไปทุกข์อะไรกับมันนักหนาตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่โรงงานอยู่ที่วัดนี่จ้านี่มันอยู่โรงพยาบาลสำเร็จจ้า ก็จะให้ไปนั่งร้องห่มร้องไห้ฉันเป็นคนไม่แบกทุกข์มาถึงนี่หรอก ไอ้ตอนอยู่เข้าวัดเราก็กั้นลมหายใจจนกระทั่งมัน พอเข้าวัดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเข้าวัดปุ๊บจะปวดหัวปั๊บเลยนะ มันเป็นเหมือนโรคจิตไปเลยอ่ะถ้าเราต้องกั้นลมหายใจไงปกติไอ้เคยสอนลูกศิษย์ใช่ไหมว่าเข้ากว้างลึกเต็มรูหูเต็มรูเลย ออกยาวเบาหมดรู้กูก็เต็มเหมือนกันเต็มปอดมันหายใจไม่เต็มไงพอหายใจไม่เต็มบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็อั้นลมอ่ะ
ครับ
และออกซิเจนมันก็ไปเลี้ยงสมองไม่พอ ไอ้ไอ้เส้นเลือดในสมองมันก็หดตัวรุนแรงอ่ะมันก็เลยกลายเป็นโรคจิตเลยเดี๋ยวนี้พอเข้าวัดปุ๊บเราจะปวดหัวปั๊บ
อืม
เป็นอย่างนี้เลย เพราะมันหายใจไม่ได้อย่างที่เคยฝึกเออกว้างลึกเต็มรูหูกว้างลึกเต็มรูเต็มรูจมูกเลยเข้ามามันทนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวทนมาตั้งสองปีแล้วใครว่าไม่มีขันติ เราเราต้องมาทนกับคนชั่วแบบนี้เลยเหรอที่มันเอาเปรียบเราไม่รู้จักจบสิ้นมันไม่ใช่เอาเปรียบเราคนเดียวถามว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนไม่เดือดร้อนแต่ไม่มีใครกล้าโวย เขาไม่กล้า เขากลัวอิทธิพลวัดอื่นนะวัดเจ้าคณะตำบลก็มาบ่นให้ฟังโดนเต็มๆเขาก็ไม่กล้าวัดราชไซมันใกล้ๆอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าโวยเพราะไม่มีใครกล้าขายวัด หลวงปู่ขายกูสร้างเองกูก็ขายเองไม่มีใคร เดี๋ยวประกาศขายทางโทรทัศน์สื่อ ออนไลน์
ครับ
ช่วยขายด้วยแล้วกัน
ต้องใช้กำลังภายในไหมฮะ
ทำอะไร
ก็จัดการกับบริษัท อาร์ ไอ ที เนี่ย
ฝังหุ่นนั่นเหรอแค้นฝังหุ่นนั่นเหรอ
ใช่ กำลังภายในจิ้มเลยหลวงปู่นะ
ปั้นหุ่น ปั้นหุ่นมาแล้วก็เอา
เรามีตั้งหลายวิชาเนาะ <laughs> ปราบมาร
ไม่เอาบาปกรรมทำมันเดี๋ยวเราก็ต้องใช้หนี้มันข้ามภพข้ามชาติเราหนีมันไปดีกว่า
ไปจริงๆเหรอครับ
เอาไป ถ้ามันไม่หยุดเราไป
อืม
ไปเขียนป้ายขายแล้ว คำไหนคำนั้น มีคนมาซื้อขายปุ๊บเลย ไป ไปอยู่แล้ว ไม่อยู่ไปทำไมทรมานก็มานั่งทนโอ้โหสูดลม ไอ้สมัยก่อนมาสร้างใหม่ๆไอ้กลิ่นขี้หมูก็ยังเป็นอุตสาหกรรมชาวบ้านแล้วก็ยังพอทนได้เขาเลี้ยงห้าตัวสิบตัวร้อยตัวห้าร้อยตัวก็ยังพอทำนาไอ้นี่มันไม่ใช่เลยมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะมันทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
แล้ว
แล้วมันยังขยายอีกนะ
ฮะ
ไปขออนุญาตอบตขยายพื้นที่ซื้อไปอีกกี่สิบไร่จะขยายโรงงานให้ใหญ่ขึ้นแล้วเราจะอยู่ได้เหรอท่าน เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อบตมันจะอนุมัติ เพราะอบตมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับเขาเนี่ย ไอ้อบตคนที่อนุมัติมันก็ออกไปแล้วนี่คนใหม่มาก็ไม่รู้จะทำไง ลำบาก อยู่กับไอ้สังคมเห็นแก่ตัวเอาเปรียบเนี่ยมันทำให้สังคมเดือดร้อนไอ้หนังสือพิมพ์มาถามว่าโอ้โหระดับหลวงปู่นี่นะเป็นพระดังขนาดนี้ยังขายวัดเลยเอ้าทำไมกูไม่เคยไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่ใคร เอ้าแล้วลูกศิษย์ลูกหาไม่ทำไงลูกศิษย์ก็ส่วนลูกศิษย์ไม่เกี่ยวอะไรกูลูกศิษย์มันไม่ได้มานอนที่นี่ เขาก็ไม่รู้ว่าเราทุกข์ร้อนเดือดร้อนอะไรไอ้เขานอนบ้านเขาเรื่องของเขา แล้วเราจะไปโวยวายอะไรกับเขาไปทำให้เขามาเดือดร้อนกับเราได้ไงก็เอาไปตัวใครตัวมัน เดี๋ยวไปเจอแถวแถวสนามหลวงหรือลานพระรูป ไอ้อยากฟัง เออวันนี้
แล้วงานงานวันเด็กที่ผ่านมาก็เด็กก็อิ่มลำเลยใช่ไหมฮะ
วันนั้นไม่ค่อยไม่มีช่วงช่วงก่อนนะแต่วันเด็กไม่รู้ว่าได้กลิ่นหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าได้ก็ไม่รู้สึกเพราะมันชินแล้วไงมันเริ่มอิ่มแล้วไง
มีกลิ่นไหมฮะ
เออมันก็มาเป็นพักๆแต่งานวันเด็กก็ ช่วงเย็นไม่รู้ได้กลิ่นหรือเปล่าลืมไปเพราะเห็นเด็กมันมีความสุขแล้วก็เดินดู
ได้กลิ่นไหมฮะใครไปงานวันเด็กได้กลิ่นไหมไม่ได้กลิ่น แล้วแต่ลม
ถ้าก่อนหน้านั้นอ่ะโอ้เต็มเต็มเลยก่อนหน้างานวันเด็กอะไรวันอาทิตย์รุ่งขึ้นเนี่ยยังอยู่ในศาลาคนแก่ยังไอโครกโครก สองสามคนนั่งไอ เขาแพ้ฝุ่นไง ไอโครกโครกสูดลมหายใจเข้าไป ไม่ไหวอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้ ขายดีกว่า ซื้อไปนะจ๊ะ ขายราคาถูก จบ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะใครสนใจจะซื้อวัดอ้อน้อยอารามธรรมะอิสระราคาถูกๆก็ติดต่อได้ที่คุณมนัสตั้งสุข
ครับ
อะไรนะ
ผมมีค่าคอมด้วย
เออ ติดต่อได้ที่วัดได้เลยขาย โรงงานมันไม่ไปเราก็ต้องไป มันหาข้อยุติไม่ได้มันอ้างว่าทำคือเขาบอกว่าเขาพยายามจะปรับปรุงเวลามันสร้างโรงงานใช้เวลาหกเดือนเสร็จ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดเครื่องมันก็มีกลิ่นแล้วเราก็บอกมาตลอดว่ามันไม่ไหวนะอย่างนี้มันเดือดร้อนพยายามพูดภาษาดอกไม้ พูดอะไรมันก็ไม่ มันก็อ้างว่าปรับปรุงแล้วปรับปรุงแล้ว จนสุดท้ายก็เนี่ยเหมือนเดิม มันไม่ได้เบาลงมันแย่ยิ่งกว่าเก่าอีกเพราะของมันขายดีไง อาหารสัตว์มันขายดี
ใช่
มันก็จะขยายโรงงานเพิ่มขึ้นอีกด้วยซ้ำ โอ้ยทรมานทรกรรม เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแหละ
เมืองกาญ
ไม่
ลานพระลูก
อะ
<laughs> ชุมนุมใหญ่
ที่ไหนก็ที่นั่นแหละ
ชุมนุมใหญ่
อืม ขอบใจมากอนุโมทนาวันเมื่อวานนี้ใครไปเจริญมนต์บ้างยกมือ เออเมื่อวานนี้เห็นว่ามีตั้งสองพันกว่า เออก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็วันที่ วันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบหกไม่ได้ไปนะจ๊ะเพราะว่าต้องยก เออต้องยกเศียรพระมหาพุทธพิมพ์นาคปก แล้วก็ต้องขยับไปอีกเสาหนึ่งก็คือวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม
สาม
ก็ถือโอกาสไปสวดนพเคราะห์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะวันที่สิบวันที่ วันขึ้นสามค่ำเดือนสามวันที่สิบสามจะเป็นวันที่เทวดาก็จะเปลี่ยนเวร ก็มีเข้าเวรด้วย
เนี่ย
พวกดาวนพเคราะห์ทั้งหลายก็จะเปลี่ยนเวร เปลี่ยนตำแหน่ง นี่ยังไม่เข้าปีปีงูนะต้องวันที่สิบวันที่สิบสาม
สิบสามเมษายน ครับ
เดือนสามขึ้นสามค่ำ
หลวงปู่มีปุจฉามาครับ
วิสัชนา
เรื่องของการสวด สะเดาะเคราะห์ด้วยฮะ
อืมสะเดาะเคราะห์
อยากจะให้หลวงปู่ช่วยแนะนำหน่อยว่าจะทำวิธีไหนบ้างกับพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ในวันที่สิบสามเพราะว่า
สะเดาะเคราะห์ไม่เคยทำ ไม่เคย
ตอนนี้ลูกชายอยู่เมืองนอก
ไม่เคยทำสะเดาะเคราะห์
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
เขา
เคยทำแต่นพเคราะห์
มันต่างกันไหมฮะ
ต่างกันในสวดนพเคราะห์คือสวดรับเทวดา
แต่ถ้าสะเดาะเคราะห์คือไอ้เรื่องไม่ดี
ก็ก็เห็นไม่ดีทุกคน มันจะไปสวดยังไงมันก็ยังไม่ดีถ้ามันไม่ทำดี เพราะงั้นถ้าอยากให้ได้ดีก็ต้องพยายามทำดีเดี๋ยวเคราะห์มันหมดไปเองนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าทำไม่ดีแล้วก็มาเข้าพิธีสวดแล้วจึงจะได้ดีไม่ใช่ทำไม่ดีก็ต้องแก้สันดานนิสัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองให้เป็นคนทำดีพูดดีคิดดีเดี๋ยวความดีมันก็ได้มาเอง จบ
แต่นี่คงคงเป็นครอบครัวคงอยากจะทำให้ลูกลูกชายเพราะว่าอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เลยปรึกษามาว่า อยากให้หลวงปู่ช่วยแนะนำหน่อยถ้าเกิดจะต้องไปทำพิธีสะดวด
ก็โทรไปบอกลูกชาย
สวดสะเดาะเคราะห์
โทรไปบอกลูกชายให้ทำดีเยอะๆเออ
ทำวิธี ครับ
ทำดีมากๆขยัน เป็นประโยชน์ต่อสังคมคนรอบข้าง
ครับ
เดี๋ยวเคราะห์มันก็หมดไปเองจบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ถ้าทำจิตรวมกายแล้วล่าสุด มันเกิดความรู้สึกเศร้าหดหู่ แบบนี้มันเกิดจากอะไรแล้วแก้ไขได้ไหม
อืมมันมีคำว่านิพพิทายานคือความเบื่อหน่าย ไอ้นิพพิทายานเนี่ยมันเบื่อหน่ายมันจะไม่หดหู่นะมันจะคลายกำหนัดแต่ไอ้ที่มันหดหู่มันไม่น่าจะเป็นนิพพิทายานมันน่าจะเป็น อารมณ์สิ้นหวัง สิ้นหวังสิ้น เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าขาดทุนอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจหวังไม่สมปรารถนา มันไม่น่าจะเป็นการที่กายรวมใจได้ คงจะต้องดูว่าอะไรเป็นอารมณ์ที่แทรกอยู่ระหว่างกายรวมใจเพราะถ้ากายรวมใจจริงๆมันมีแค่ตัวรู้เฉยๆแต่ถ้ามันมีอารมณ์เข้ามาร่วมนี่แสดงว่าไม่ใช่กายรวมใจละ กายรวมใจนี่มันมีแค่ตัวรู้ความเป็นไปภายในกายตน เอ่อแต่ถ้ามีอารมณ์ปรากฏนี่ก็ต้องเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานต้องค้นหาให้ได้ว่าอะไรปรากฏขึ้นในจิต สุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นอะไรบ้างที่ปรากฏขึ้นเป็นกุศลเป็นอกุศล หรืออัพยากฤตจิตอย่างนี้เป็นต้น ต้องวิเคราะห์ให้ได้ ส่วนที่เป็นกุศลคือกุศลชนิดใดส่วนที่เป็นอกุศลคืออกุศลชนิดใด ต้องค้นหาต้องสืบเสาะแต่ถ้ากายรวมใจเฉยๆเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่มีตัวรู้เฉยๆโดยไม่ปรุงแต่งเป็นอารมณ์ใดๆคือเรียกว่าไม่มีเจตสิกเครื่องปรุงจิตใดปรากฏขึ้นอย่างนี้ก็เรียกว่ากายรวมใจ จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
อยากทราบว่า ผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์ เขาจะทราบได้ด้วยตนเองหรือไม่แม้ในชาติที่ยังบำเพ็ญบารมีมาน้อย ว่าตนเองเป็นปัญญาธิกะโพธิสัตว์ศรัทธาธิกะโพธิสัตว์หรือว่าวิริยะธิกะโพธิสัตว์
ยังไม่ได้ ถึงขนาดนั้นจนกว่าจะได้รับขนานนามจากพระผู้มีพระภาคเจ้า คือได้รับคำ เขาเรียกว่าอะไร คำคำทำนายพุทธทำนายจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะที่บำเพ็ญบารมีก็จะ ก็จะ พยายามที่จะสั่งสมทักษะบารมีทั้งสิบประการให้สมบูรณ์ มันยังไม่สามารถจะออกลูกออกหลานออกมาให้รู้ว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ที่เป็น ศรัทธาธิกะปัญญาธิกะ หรือเป็นผู้ที่มีมีอำนาจมีเดชมีศักดาเหนือไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นปัญหาของผู้ที่ คล้ายๆกับผู้ปลูกผลไม้เนี่ยมันยังไม่รู้หรอกว่ามันจะหวานหรือไม่หวานถ้ามันยังไม่ออกลูกแล้วต้นไม้มันยังไม่โตพอ เพราะฉะนั้นต้องพยายามที่ทำให้ต้นไม้มันโตบำรุงต้นไม้ให้ สมบูรณ์แล้วเมื่อใดที่ต้นไม้มันโตอย่างสมบูรณ์ลูกที่ออกมามันก็ย่อมสมบูรณ์ก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันว่ามันเป็นประเภทไหนเปรี้ยวหวานขม หรือว่าจืด ก็ต้องรอให้มันออกลูกและสุกเสียก่อน ฉันใดก็ฉันนั้นผู้บำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ต้องอาศัยพุทธธรรมนายก่อน กว่าจะถึงขั้นขั้นพุทธธรรมนายก็ต้อง ต้องสั่งสมอบรมเหมือนกับต้นไม้ที่ต้องดูดอาหารเลี้ยงลำต้นตัวเองจนเติบใหญ่ จบ
ปุจฉาต่อเนื่องครับ
วิสัชนา
มีรุ่นน้องรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเป็นพระโพธิสัตว์ เขามักจะหาโอกาสไปพบกับพระอริยะพระอริยสงฆ์อยู่เป็นประจำ
อืม
ไม่ทราบว่าควรจะชวนให้เขาได้ไปพบกับพระโพธิสัตว์อย่างเช่นหลวงปู่หรือไม่
อย่าเลยอย่ามาเลย
เนื่องจากวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ย่อมแตกต่างจากวิถีของพระอริยสงฆ์
อืม อย่ามาเลยไปเถอะไปไหนก็ไป ไป
ทำไมอะครับ
ตัวใครตัวมัน จบ
ให้เขามาหน่อยเถอะ
ไม่เอาไม่เอาตัวใครตัวมัน
เพราะเดี๋ยวจะขายวัดแล้ว ปุจฉาครับ
วิสัชนา
เมื่อสักครู่เรารับศีลกันไปก็เลยมีปุจฉาถามมาบอกว่าศีลข้อไหนสำคัญที่สุดครับ
อื
หรือว่าเฉลี่ยน้ำหนักแล้วเท่ากันหมด
ม ข้อที่มันทำให้ขาดสติอ่ะ มันสำคัญที่สุด
สุรา
ใช่
มาเป็นระยะระยะ
เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่มันขาดสติเนี่ยมันทำชั่วตั้งแต่เล็กจนชั่วใหญ่ๆเลย ดังนั้น ข้อที่ทำให้สติเสียหายนั่นนะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้รับทุกขเวทนาข้ามภพข้ามชาติได้ ง่ายมาก จบ
น่าจะรับกับปุจฉานี้ได้ครับหลวงปู่ บอกว่ามีปัญหาที่เกิดมาจากเด็กมากมายขึ้นทุกวันในปัจจุบันนะครับเช่นตีกันฆ่ากันลักขโมย
อืม
นะครับข่มขืนเนี่ยเมื่อวันก่อนใครได้ฟังข่าว พ่อพาหนีบลูกไปห้าขวบ ไปนั่งกินเหล้าในกลุ่ม แล้วปรากฏพ่อก็คงเมาเพราะเนี่ยขาดศีลข้อข้อสุราสุดท้ายเพื่อนในกลุ่มนั่นนะฮะก็ไปข่มขืนลูกวัยห้าขวบนะฮะลูกอยู่ตรงนั้นนะก็ ดูดูไม่ได้นะเนี่ยฮะแล้วก็มีเรื่องของการติดยาเสพติดปัญหาเหล่านี้ก็เลยมีท่านหนึ่งปุจฉาขึ้นมาบอกว่าใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบพ่อแม่ครูหรือสิ่งแวดล้อมหรือว่ารัฐบาลควรจะต้องปลูกฝังสิ่งใดเพื่อป้องกันลูกที่เป็นที่รักของเรา
สังคมสังคมต้องเป็นส่วนรับผิดและชอบ เพราะสังคมเป็นกระบวนการหล่อหลอมเด็กพวกนี้ให้เติบใหญ่อย่างบิดเบี้ยว และขาดหลักเกณฑ์ ไม่ไม่ยอมรับในกติกา และก็ปฏิเสธศีลธรรม สังคมทำไมต้องรับผิดชอบก็เพราะสังคมยุคปัจจุบันเป็นสังคมของการซ่องเสพ ไม่ใช่เป็นสังคมของการสร้างเสริมหรือว่าซ่อมแซมมันเป็นสังคมของการเสพสังคมของการบริโภค เพราะฉะนั้นสังคมแบบนี้แหละมันหล่อหลอมให้เด็กที่เกิดมาในยุคที่สังคมเหล่านี้เจริญเติบโตเด็กมันก็จะต้องทำตามสังคม ซึ่งสมัยก่อนนี้ฉันเด็กๆนี่สังคมไม่ใช่สังคมนักเสพเป็นสังคมนักสร้างเสริม เพราะบ้านเมืองมันมันไม่ได้รุ่มฮารุฮาลาหรูหราเหมือนสมัยนี้มันไม่มีสิ่งเร้าเครื่องล่อที่หลอกเด็กออกจากบ้านตลอดเวลาไม่มี เด็กจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมในบ้านมันก็จะทำให้เห็นถึงความงดงามพฤติกรรม การกระทำกิจกรรมของคนในครอบครัวในสังคมของตนของตนในชุมชนแห่งตน ก็จะได้รับการสืบทอดถ่ายทอดแล้วคนในสังคมชุมชนในยุคนั้นก็เป็นคนในสังคมที่ชุมชน ยอมรับอยู่ร่วมกันได้เพราะมีกติกาเป็นตัวกำหนด เด็กก็เลยได้รับการสืบทอดกติกานั้นมาโดยตามลำดับโดยลำดับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษและปู่ย่าตายายและสังคม แต่เด็กสมัยนี้ไม่ได้อยู่กับครอบครัว มันอยู่กับใครอะไรที่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้มันก็เลยไปรับเอามรดกทางอะไรของใครมาก็ไม่รู้เหมือนเหมือนกับที่ฉันเล่าให้คุณฟังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าฉันไปแจกของเด็กเล่นชนเผ่าปากากยอ เด็กบนภูเขามันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ฉันเข้าไปฉันยังนึกว่ามันหลอกฉันไปฆ่าเพราะว่ามันขึ้นหลายเขามากแล้วมันลงไปในหุบลึกมากกว่าจะเจอหมู่บ้านปากากยอแล้วไอ้ไอ้ไอ้อบตไอ้ครูปัญญาอ่อนชวนมันทำอะไรรู้ไหมวันเด็ก เต้นโชว์กังนำสไตล์ปากากยอเต้นกังนำดูมันเด็กมันจะรู้ไหมเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ไม่เอาไปให้มันเล่นนะ เพราะงั้นนี่แหละคือ แล้วต้องโทษใคร ก็ต้องโทษสังคมมาโทษผู้ใหญ่มักง่ายผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนผู้ใหญ่ไม่เข้าใจ ที่จริงไอ้ความงามของชนเผ่ามันมีวัฒนธรรมมีศิลปะรากเหง้าของเขามีอยู่ทำไมเขาไม่เอามาอวดกันไม่เอามานำเสนอไปเอาไอ้กังนำสไตล์อะไรมันโคตรเหง้าบรรพบุรุษมันที่ไหนมันมาจากไหนเนี่ย แล้วจะมาโทษอะไรถึงเวลาเด็กพวกนี้มันโตมาอย่างหื่นกระหายตะกายทะยานอยากแล้วใครจะไปว่ามันได้เราเป็นคนสอนมันเองอ่ะมันไม่มีปัญญาหรอกอยู่ปากากยอมันจะไปซื้อไอ้เครื่องไอ้ซีดีเล่นกังนำสไตล์ไอ้เครื่อง ไม่มีมีแต่ครูปัญญาอ่อนผู้ใหญ่ใจร้ายทำร้ายมันแล้วไอ้ไอ้วัฒนธรรมในศิลปะ